สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำผัดมักกะโรนีใส่ไข่กันนะคะ เริ่มแรกคือใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ซอยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีกระเทียมก็ใส่กระเทียมไปด้วยนะคะ เรามีกระเทียมแต่เราใส่ตอนหลังเรากระเทียมของเราเจียวไว้แล้วนะคะ ผัดให้หัวหอมมันมีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ วันนี้เราผัดกับหมูนะ หลังจากนั้นหลังจากที่หัวหอมมีกลิ่นหอมขึ้นมาเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ หรือจะใส่กุ้งใส่เนื้อสัตว์ต่างๆก็ได้นะคะ ผัดให้เนื้อสัตว์สุก เราจะใส่พริกไทยลงไปนะคะ พริกไทยผงนะคะ แล้วก็ที่เห็นนี้เป็นกระเทียมกระเทียมเจียวนะคะ เราเจียวไว้แล้วนะ เราก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ ใครจะไม่ใส่ก็แล้วแต่นะคะ แต่เราจะใส่นะคะ เพราะว่าเราชอบกระเทียมนะ เราว่าหอมดีนะ อืม แล้วก็พัน ผัดผัดคนๆให้มันสุกนะ ให้มันเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะคะ ผัด เราชอบผัดให้มะเขือเทศสุกสักหน่อยหนึ่งนะ ให้มันเข้าเนื้อไปนะ จากนั้นเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศนะ สักห้าช้อนนะ ห้าช้อน ประมาณนี้ เติมได้เพิ่มได้ทีหลังนะคะ ถ้ารสชาติยังไม่ไม่ไม่ถูกใจนะ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ หรือใครไม่มีก็ใส่เกลือแทนได้นะคะ เกลือ ให้ชิมรสชาติให้แบบว่ามันมีรสมะเขือเทศ เออ ไม่ใช่ รสซอสมะเขือเทศกับ เอ่อ มีความเค็ม มีนัวๆหน่อยๆนะ อันนี้ทำให้เด็กทานนะ
ลืมไปว่าจะใส่ไข่ And Mommy,
What?
It's my neck.
ใส่ไข่แล้วจะแห้งเลยนะ ที่เห็นนี้เป็นเส้นสปาเกตตี้เส้นมักกะโรนีนะ อันนี้เป็นแบบ gluten free นะคะ ไม่ใช่เป็นแบบแป้งธรรมดานะ เป็นแบบ gluten free นะ อันนี้เราต้มไว้แล้วนะ ต้มจากน้ำเดือดประมาณ ห้า นาที แล้วก็ไปผ่านน้ำเย็นนะ เมื่อคืนเราทองลองทำแบบว่าไม่ใส่ไข่ให้ลูกกินนะ ปรากฏว่าก็กินกันนะ แต่ตอนเช้านี่ทำแบบใส่ไข่นี่ อีกคนกินอีกคนนึงไม่กินนะ <laughs> อืม ลูกเราก็จะกินยากหน่อย ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ผัดไม่ยากนะ แล้วก็ชิมรส แบบว่ามีให้มีแบบรสซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีเค็มนิดหน่อยนะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่อยู่ในขั้นตอนปรุงรสนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ